จริงๆกิจกรรมเดือนนี้ icon คอง killer เหี้ยอะไรน่ะก็เหี้ยอยู่แล้วอย่างอื่นอย่าเพิ่งเหี้ยเลยครับเจนันเกมมิ่งรับซื้อขาย DM ล้วนรับดึงนักเตะขายยากรับฝากขาย ID โหดๆราคาไม่แพงปลอดภัย 100% นะครับที่สำคัญมีซื้อขาย ID ROV ด้วยครับติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้เลยครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับทุกคนครับวันนี้ครับผมเห็นแพ็คเงินใหม่มาครับแพ็คเงิน special ครับ special เดือน Jan ครับโอ้โห special เมื่อกี้คนรู้เลยกูจบนอกไอ้สัตว์บ้านนอกนี่แหละครับทุกคน special ครับทุกคนก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นซื้อจำกัดการซื้อนะครับสองแพลตฟอร์มคือ 15,000 นะครับทุกคนก็ตอนนี้ผมซื้อแพลตฟอร์มในมือถือมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราลองมาดูแพลตฟอร์มในคอมกันด้วยนะครับเดี๋ยวว่าคือซื้อมาเนี่ยคือเราเปิดพร้อมกันนะ 15,000 เนี่ย นะครับทุกคนไป 15,000 อันนี้20โอเคซื้อครบแล้วครับทุกคน นะครับแล้วก็เนี่ยครับมีในมือถือด้วยนะครับเนี่ยครับคือในมือถือที่เราซื้อมาอันนี้คือในคอมนะครับที่เราซื้อนะครับ ไปครับทุกคนลุย รับของกัน นะครับ ไปเรียบร้อย โอเคมาครับทุกคนคือจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่ากล่องแม่งแพงมากเลยนะครับแต่ว่ามันมี 10,000 M นะครับมี 10,000 M มี 8,000 มี 1,000 ถึง 10,000 มี 500 ถึง 10,000 นะครับแล้วก็มี600 550 600 550เนี่ยเชื่อผมไหมมาเยอะเหี้ยๆนะครับผมกล้าพูดเลยมาเยอะสัตว์หมาครับหรือว่าสัตว์รัสเซียไนจีเรียโครเอเชียสิงคโปร์ครับทุกคน จัดไปครับทีละตัว ไปเลยครับ น้องชาย ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับน้องรัก ไปเฮ้ย500เนี่ยเห็นปะทุกคนอย่างที่ผมบอกอ่ะนะครับน้องชายถ้าเกิด 10,000 M มานี่ผมให้เขตเลยผมพูดตรงนะ 10,000 M มากูให้มึงต่อยคอหอยกูเลยดีไหมน้องชายเอาปะ คือผมตั้งแต่ผมเปิดแพ็คเงินแบบนี้มานะเว้ยผมไม่เคยได้ของที่แพงที่สุดเลย นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมเรามาตั้งความหวังกันก่อนดีกว่าเราเติมไป 15,000 ใช่ไหมสองแพลตฟอร์ม 15,000 ขอ 200,000 ล้าน นะครับเอางี้กัน 200,000 ล้านนะครับต้อง 200,000 ล้านขึ้นนะครับถ้าเกิดต่ำกว่า 200,000 ล้านคือให้ต่ำกว่านิดเดียว นะครับน้องชายมา ไป ต้อง 200,000 ล้านอ่ะน้องชายคือถ้าเกิดได้น้อยอันนี้คือเหี้ยครับทุกคนเอาจริงๆ จริงๆกิจกรรมเดือนนี้ icon คอง killer เหี้ยอะไรน่ะก็เหี้ยอยู่แล้วอย่างอื่นอย่าเพิ่งเหี้ยเลยครับ นะครับทุกคนไปมีคนบอกหน้าบังอ่ะกูเลื่อนไปข้างบนให้พวกมึงเลย มาทุกคน ไป เนี่ยเองดูดิ ไอ้ชิ้นนี้มา16 25แล้วนี้14อันนี้ไอ้สองอันเนี้ยผมว่าได้น่าจะโอเคนะน่าจะต้องมีสุ่มได้หมื่นบ้าง นะครับมึงต้องโดน 10,000 M กันบ้างแหละทุกคน นะครับถ้าเกิดไม่โดนเลยมันก็หนักเกินไปนะสำหรับ 15,000 บาทกู เย็ดเงาะ โอเค โอเค 10,000 M มาหน่อย จริง 10,000 M มาแบบเกมมึงก็จะไม่ล่มจมหรอกเฮีย มันก็ไม่ชิบหายหรือมันก็จะไม่อะไรขนาดนั้นหรอก ให้กูได้ 10,000 M มันจะเป็นอะไรวะ เย็ดกระเบื้อง ข้ามไปก่อนรัวๆนะทุกคน ข้ามไปหน่อย โหทุกคน แม่ง เฮ้ยแต่ใบนี้ดูมาเยอะนะ500ถึง 10,000 นะครับแต่จริง 1,000 ถึง 10,000 มาเหอะผมกลัวอะไรรู้ว่าผมกลัว500ถึง 10,000 มาเนี่ยไอ้เชี่ยแม่งมาแต่500เนี่ยกูเคกเลยนะมาแต่500อ่ะ นะครับทุกคน โอ้โห เอาหน่อยเฮ้ย โอ้โหทุกคน นี่กูใช้หลายสูตรแล้วนะ ใช้สูตรนู้นสูตรนี้แล้วสูตรข้ามก็แล้วไม่ข้ามก็แล้ว หมื่นก็ยังไม่มาครับไม่เป็นไรทุกคน คืออันนี้คือแบบ คือคิดซะว่ามารีวิวเพื่อเป็นวิทยาทานคือยังไงมันก็คุ้มกว่ากิจณปัจจุบันอยู่แล้วอะนะครับผมมองว่าไอ้แพ็คเนี้ยยังไงก็คุ้มกว่ากิจกรรมครับเพราะกิจกรรมเนี้ยผมบอกเลยว่าห่วยจริงว่ะ นะครับห่วยแบบห่วยเลยแล้วเขาทำห่วยมาได้แบบได้จังหวะเลยนะได้จังหวะที่แบบ FIFA Mobile แม่งมาพอดีไอ้เหี้ย นะครับซึ่งไม่รู้ว่าใครได้ลองเล่นแล้วบ้างนะครับมีน้องๆคนไหนได้ลองเล่น FIFA Mobile ก็พิมพ์บอกกันได้นะครับน้องชายว่าเป็นยังไงรู้สึกยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน นะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเองผมยังไม่แทบไม่ได้เล่นเกม mobile อะไรพวกนี้เลย นะครับไม่รู้ว่าไปเล่นแล้วจะเล่นเป็นหรือเปล่านะครับเพราะหลายๆคนบอกมันเล่นง่ายอ่ะแต่ว่าไอ้เหี้ยมือถืออ่ะแม่งคือกูจับแต่จอยอ่ะเข้าใจป่ะแล้วไปจับมือถือส่งหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยเหี้ยกูกลัวจะเล่นไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเล่นละกากอะไรเงี้ยคือปกติเล่นจอยอะกะโหลกอยู่แล้วพวกเองก็รัก FIFA ลายสีพี่ก็รู้เหมือนพี่อ่ะพี่ก็รักพวกเอง เดี๋ยวเกี่ยวอะไรอ่ะ กูรัก FIFA ลายสีเกี่ยวอะไรพวกมึงอ่ะน้องชาย โอเคมีคนบอกว่าจริงๆแล้วการบังคับ FIFA Mobile มันก็เหมือนจอยแหละครับพี่แค่เปลี่ยนจากจับจอยเป็นจับมือถือแค่นั้นเองเข้าใจ โอเคมาดูดิอีก60ชิ้น 10,000 M แม่งจะมาวะทุกคน คือตอนนี้ที่กลัวคือกลัวแม่งไม่มาเนี่ย ไอสัตว์มึงมาหน่อยเถอะ นะครับ 10,000 ล้าน
คุ้มโคตรโคตรจริงๆครับแพ็คเงินผมเติม300ได้มา 15,000 ล้าน
คุ้มโคตรโคตรเติม300ได้หมื่นได้มา 15,000 ล้านเลยเหรอคือตอนนี้ผม 15,000 ผมหวังแค่ 200,000 พอ 200,000 ล้านพอไม่ได้หวังอะไรมากกว่านั้นเลย นะครับมาดูเอาแล้วกันว่าแม่งจะได้หรือเปล่าแต่ดูทรงแล้วแม่งไม่น่าจะให้กูนะ เจ็ดเงาะ โอเค ทุกคนเองว่าพี่จะได้วะ10,000 ล้านเนี่ย กูจะอ้วกว่ะไอ้เหี้ยแม่งมาอยู่4การ์ด 10,000 กับ 8,000 ล้านมึงไม่ต้องใส่มาก็ได้นะครับพี่ชายไอ้เหี้ยคือใส่มาแค่4ใบเนี้ย มึงใส่มาแค่4ใบเนี้ยคือจบเลยเว้ยกูจะได้ไม่คาดหวังเว้ยไม่คาดหวัง 1,000 ไอ้ 10,000 ล้านหรือ 8,000 ล้านเว้ยไอ้เหี้ยกูจะหลุดว่ะทุกคนเหี้ย อ่ะเอาหน่อยเฮ้ย เอาหน่อยเฮ้ย มึงมาหน่อยเฮ้ย เฮ้ยมึงมาหน่อยเฮ้ย โอ้โหอย่างเกลือ เย็ดกระเบื้อง โอ้โหอย่างเกลือหมาเย็ดแม่ นะครับ โอ้โห ก็ตามนั้นครับทุกคน เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดว่าเกลืออย่าเพิ่งพูดว่าเกลือครับทุกคน เราต้องรอดูตอนเปิดและรวมเงิน M ถ้าเกิดได้ถึง200,000 ล้านอ่ะก็คือจบครับทุกคนเราพอใจ นะครับขอแค่มึงมา200,000 ล้านกูพอใจเลยสัตว์200,000 ล้านเท่านั้น กูขอมึงเท่านั้นพอ เฮ้ยเอาหน่อยดิเฮ้ย เฮ้ยมึงเอาหน่อยเฮ้ย200,000 ล้าน ใครเขาเติมเกมกันพี่ช่วงนี้แม่งเกลือเฮ้ยอันนี้มันคุ้มกว่ากิจกรรมไม่สะอาดจริงๆน้องชายอ่ะ มึงดูนะน้องชายพี่ได้684ชิ้น นี่ครับ550 127 500ถึง10,000 61นะครับ18ชิ้นก็คือ 1,000 ถึง 10,000นะครับน้องชายก็แป๊บนึงนะผมขยับหน้าผมลงมาก่อนโอเคครับทุกคนความหวังของเราคือเป้าหมายแล้วกันนะครับเรียกว่าเป้าหมายอย่าเรียกว่าความหวัง200,000 ล้านผมขอจดเงิน M เดิมก่อน1039นะครับ1039คือเงิน M เดิมของผมนะครับ1ล้านล้านนะอันนี้นะครับไม่ได้ 1,000 M นะน้องชายมึงนับกันดีๆนะ ไปเลยครับอันแรก 50,000 นะครับ อันที่2 70,000เฮ้ยผมว่าเกินละอันนี้ได้ 19,000โอ้ยเชี่ยมีแต่ 1,000 M ว่ะ 37,000เชี่ยแม่งมีแต่ 1,000 M คุยเหอะ 1,000 2,000 3,000ถ้าเกิดอยากเล่นเกมมึงก็ซื้ออะแต่ถ้าเกิดมึงอยากเก็บอนาคตมึงก็เก็บไอ้สัตว์มึงอยากเล่นเกมก็ต้องซื้อโอ้โหเหี้ย500
หาย
600คุยเหอะ แต่ผมว่าเกิน 200,000 ละ มันเกิน 200,000 แล้วล่ะ นะครับอยู่ที่ว่าได้ 200,000 เท่าไหร่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองมารวมกัน โอเค โหอันนี้ได้เยอะนะ อันนี้ได้เยอะครับทุกคน ไอพวกนี้มันออกเยอะอยู่ อันนี้มันออกเยอะอยู่ นะครับทุกคนก็ตอนนี้อุ้ยเกินอยู่ละ1259 1259ลบของเดิม 220,000นะครับได้ 220,000 M ครับทุกคนก็ สำหรับผมมองว่าเฮ้ยโอเคนะ 15,000 จริงๆมันไม่ได้ 15,000ดูมันประมาณ147ประมาณนี้ครับทุกคนเกือบหมื่นตีไป 15,000นะครับทุกคนแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเราได้กุญแจด้วยนะครับซึ่งกุญแจอ่ะมันเอามาซัดตรงนี้เว้ย โหเฮียนี่ 1,000 ดอก 1,000 ดอกได้เชลซี ambassador บวก5ควยกระจอก เรามี300 ดอก 300 ดอกได้เฮียอะไรเนี่ยโอ้โห ได้104กระจอกกระจอกครับทุกคน กูไม่แลกแล้วไอ้เหี้ยเก็บไว้ก็ได้วะ นะครับทุกคนก็ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแพ็คเงินอันนี้นะต้องบอกก่อนว่ามันจำกัดการซื้อนะแพลตฟอร์มแล้วประมาณ 7,500 นะอันนี้ซื้อหมดเลยนะครับผมซื้อ2แพลตฟอร์มนะครับเกือบตีไป 15,000 ที่ผมบอกได้ 220,000 ครับผมมองว่าอันนี้เป็นทางเลือกที่ดีเลยสำหรับคนที่แบบกิจกรรมมันเกลือนะครับทุกคนก็ขอบคุณครับทุกคนที่รับชมจบครับน้องชายยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้พี่ชายท่านนี้ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากครับทุกคนนี่น้องชายเป็นไง อันนี้คือ ID หลักนะเดี๋ยวผมจะเปิดแพ็คเงินหน่อยนะครับแพ็คเงินก็แพลตฟอร์มละ 7,500 เนาะประมาณนั้นแพ็คเงินกล่องนี้เนาะผมไม่รู้ว่าเรียกว่ากล่องใหม่ได้ป่ะครับแต่มันชื่อ special อะ special สัตว์คนรู้เลยสำเนียงกู
ไม้ไม้
นะครับมาผมว่าจัดเลย นะครับน้องชายไป ลุยแพ็คเงินจริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะมันมีต้น ตอนแรกที่เราเปิดไปเราเปิด 15,000 เนาะทั้ง2แพลตฟอร์มนะของไอมอสทางไอมอสได้ 220,000 นะอันนี้แพลตฟอร์มเดียวผมมองว่าน่าจะได้สัก 101,000 นะครับ 110,000 ล้าน โอเคไป กูกดข้ามรัวๆเลยน้องชายมึงดูแล้วกันว่าจะมี 10,000 M ให้กูไหม นะครับอ่ะ มีคนบอกพี่ไม่เห็น อ่ะมึงดูซะอ่ะเดี๋ยวก็เอาหน้ากูขึ้นไปข้างบนให้ มันจะมี 10,000 M ไหม อ่ะมึงดู 8,000 M กับ 10,000 M อ่ะไม่มา มีแต่ต้นตีอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย มีคนบอกผมได้เกือบ 150,000 ผมเติมทั้งหมดอ่ะกูขอ 101,000 พอ โอ้โหเหี้ย 10,000 M ไม่มีเลยทุกคน โอ้โหทุกคนครับกูจะอ้วกว่ะ ไอ้เหี้ยผมจะอ้วกว่ะทุกคน อันนี้จะหมดแล้วนะ แป๊บเดียว 7,000 กว่าบาทกูจะหมดละ เย็ดกระเบื้อง เร็วไป เพื่อนชายเร็วไป การ์ดใบนี้มาแค่ใบเดียววะ 1,000 ถึง 10,000 อ่ะ ผมว่าเหี้ยว่ะ ผมว่าเลทเริ่มเหี้ยแล้วอ่ะ โอ้โหเหลือ15 ชิ้นอันนี้มาใบเดียวอ่ะ ไอ้เหี้ยนี้หนักนะ ผมว่าหนักไปจริงๆว่ะ2 ใบ ควยเหอะ ควย5 ใบสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ยกูว่าเจ๊งอ่ะพูดตรง ผมว่าเจ๊งไอ้เหี้ยนี่มา3 ใบเองโอ้โห 3,000 M 2,000 M 1,000 M น้องชายอะ ถึงแสนไหม ดูทรงแล้วไม่น่าถึงครับทุกคน เจ๊งว่ะไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยถึงปะวะ โอเคครับทุกคน 101,000 พอดีนะ 111,000 อ่ะ111อ่ะ นะครับสำหรับ ID หลักผมก็ประมาณนี้ครับ 7,500 บาทครับทุกคนไปเติมกัน นะครับโอเค เครื่องจริงผมมั่นใจนะสำหรับผมอ่ะ เครื่องจริงผมเคยตีนะแบบใช้เต็มตีซ้ำไอเทมตีซ้ำด้วยเอฟเฟนแบกแตก2 รอบ ID หลักผมเองตอนนั้นผมจำได้ แต่ผมมั่นใจว่าเหี้ยตี2รอบอะคนเรามันคงไม่ดวงเหี้ยขนาดที่แบบ แม่งแตก2รอบติดปะคือแบบใช้อัปเกรดซ้ำนี่เหมือนมันตี2รอบติดนะเว้ย นะครับทุกคน ถ้าเกิดสมมุติแบบแตก2รอบติดนี่คือแบบ ผมมองว่าแม่งไม่น่าใช่แล้วนะเว้ย นะทุกคนเนาะ ยังไงก็ต้องติดแล้วนะ ทุกคนว่าปะ มาขอเสียงกองแช่งหน่อย มึงจะแช่งอะไรมึงก็แช่งมาแล้วกัน มึงไม่ต้องอิจฉากูหรอก น้องชายว่ากูมือทองตีอะไรก็ติดเปิดอะไรก็ได้ของดีอะไรอย่างเงี้ย มีเงินเติมเกมได้ของดีๆอะไรอย่างเงี้ย2ทีผมยังติดตลอดนะผมเคยตีแตกทีหนึ่งพี่นัตตี เอฟเฟนแบกผมเองพี่โคตรเซ็งเลยตอนนั้น ก็คืออะไรไม่พอด้วยตอนนั้นควักเงินเติมเพิ่มไปอีก 2,000 เรียบร้อย 2,000 บินไปกับตา ไปนวดยังดีกว่า ให้ติปหมอนวดด้วยเอา 2,000 นะ มาม่าสั่งอีก100โอ้เดี๋ยว รู้ละเอียดเกิน แค่นี้ ไอเทมตีซ้ำไม่ต้องใช้เลยอะ ไอเทมตีซ้ำแบบผมไม่ต้องใช้เลยอะสวัสดีครับพี่กิกกี้ คือ เห็นไหมผมบอกแล้ว ไม่ต้องใช้เลยครับ ชิลจัด